สวัสดีค่ะ รับชม RTA News โดยทีมโฆษกกองทัพบกนะคะ อีกหนึ่งภารกิจของกองกำลังป้องกันชายแดน นอกเหนือจากเรื่องของการสกัดกั้นสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบตลอดแนวชายแดนแล้ว พวกเขายังได้มีการสนับสนุนอากาศยาน ได้แก่ Bell 212 และ H145 สนับสนุนให้กับทางสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ ในการลำเลียงเคลื่อนย้ายผู้ป่วยทางอากาศ ไปรักษายังสถานพยาบาลที่มีขีดความสามารถสูงกว่าค่ะสำหรับ Sky Doctor กองทัพบกได้มีการร่วมกับทุกภาคส่วน สนับสนุนกระทรวงสาธารณสุขตั้งแต่ปี 2552 มาจนถึงปัจจุบันนะคะ โดยพื้นที่ที่ทำการปฏิบัติมากที่สุดคือโซนภาคเหนือ รับผิดชอบโดยกองกำลังนเรศวรและกองกำลังผาเมืองค่ะ เนื่องด้วยลักษณะภูมิประเทศนั้นเป็นภูเขาสูง ยากลำบากหากเดินทางด้วยรถยนต์นะคะ ซึ่งผลการปฏิบัติล่าสุดเมื่อวันที่ 24 เมษายน กองกำลังผาเมืองได้นำเฮลิคอปเตอร์ส่งผู้ป่วยทารกคลอดก่อนกำหนด และมีภาวะหัวใจล้มเหลว บินข้ามเขาข้ามอำเภอที่จังหวัดเชียงใหม่ และเมื่อ 25 เมษายนค่ะ หน่วยบินทหารบกอโนไทยกองกำลังเทพสตรี ได้บินส่งผู้ป่วยฉุกเฉินเพศหญิงข้ามเกาะหลีเป๊ะเข้ามารักษาที่จังหวัดสตูล ซึ่งจะเห็นได้ว่าครอบคลุมทุกเพศ ทุกวัย ทุกเวลา และในทุกพื้นที่เลยค่ะ กองทัพบกพร้อมนำศักยภาพดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเป็นที่พึ่งในทุกโอกาสนะคะ เพราะทุกวินาทีของชีวิตนั้นมีค่า หน่วยทหารพร้อมดูแลออกช่วยเหลือพี่น้องประชาชนค่ะ